พ่อบ้าน คุณพ่อบ้านคะ คุณพ่อบ้าน
เร็วๆมาช่วยอุ้มหมาหน่อย
เร็วไปช่วยอุ้มข้ามหน่อยเร็วไป
แค่อุ้มเนาะ
ลงตรงนี้เลยลูก
แค่อุ้มเนาะ
จ้า สตาร์ทรถดิ พวงมาลัยหนักมากนะ
โอ้ยอยาก
ขอบคุณค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะน้องปานนะคะ
น้องเดียวไปช่วยลุงพีทหนูไปเฝ้าหมาช่วยลุงพีทเร็ว
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เสียงรถค่ะ มันจะมามีแบบว่าโลสลงโลสลอยคงไม่ใช่
โอ้เห็นหรือยังว่าหมามันทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
มันกัดกระดาษทิชชู่เต็มพื้นเลย
ใช่
เห็นแล้วเจนให้ดูแล้ว
เดี๋ยวมันโดดออกมาพอแล้วพอ เตี้ยไปมันโดดออกค่ะเตี้ยไป ใช่ พอ
เดี๋ยวคุณพี่ชมไปข้างหลังก็ได้นะคะ อ๋อมีกรง
มันเปิดไม่เป็นเปิดยังไงไม่รู้ครับ
จุ๋มบอกว่าอยากจะปีนขึ้นไปจริงๆ
ปานมอง
อันนี้น้องดำนะคะตัวผู้เราจะพาน้องไปทำหมัน
พี่กองลูกพี่กองอยู่ไหนน้องเดียวจับไว้ลูก เดียวจับไว้
อันนี้พี่กองกอง
สามตัวเหรอ
ไปน้องเดียวไป
แล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาไอ้นี่พี่จุ๋ม
ฮะ
แล้วตอนกลับพี่พีทวนเข้าบ้านไปเลยนะ พี่พีท
ไปกับลุงพีชน้องเดียวมาทางนี้
สรุปเราไปไม่ไปเนี่ย จุ๋ม
พี่พีท พี่พีขา แล้วก็วนไปเอาไอ้นี่นะลำไยในบ้านนะ ฮะ วนไปเอาลำไยในบ้าน เอ็นดูพี่พีทเขาบอก
ใส่รองเท้าก่อน ลืมรองเท้าอยู่ฝั่งนี้
นี่ก็เดิน
เดี๋ยวนะคะคุณพี่
คุณพ่อลูกดกนี่แหละเขาเป็นคนแรงแรงแรงร้อนแรงเขาก็ต้องลูกดกแบบนี้แหละ สายพานทำงานหนักมาก
เดี๋ยวระวังนะ
แล้วรถมันจะยางแตกไหมนะ จะบ้า อัดกันเข้าไปอัดกันเข้าไปสุดๆ
เอาตัวหนึ่งไว้ข้างหน้าก็ได้อะ เอานี่ไว้ข้างหน้าแหละ
หมาสามคนสามสุดไหมล่ะ สุดในรุ่น พี่จุ๋มไปนั่งกับหมาข้างหลังเหรอ แล้วข้างหลังก็มีกรงนะ จะบ้า แล้วถ้ารถดับอ่ะ คุณน้าแล้วดู <laughs> แล้วพวงมาลัยหนักมาก เพราะมันเป็นรถเก่า เขาบอกโอเคโอ้ <laughs>